สวัสดีครับอยู่ผมเฟรมบอยอาร์สวายนะครับ วันนี้เรามาเปิดตัวนะครับ ซึ่งเรามากดเรียลไทม์ ID พี่ปาทู Easyman กันนั่นเองนะครับ ก็ไปเราไปเริ่มกันเลยนะ ไม่พูดมากนะ ก็อันนี้ก็เป็นเซตที่ผมทำมานะครับ ผมได้ทำมาเลยนะครับ ก็ปกติผมใส่ตามนี้นะ ก็จะเป็นอัศวินจักรกลเนี่ยมาใส่มาลด damage 40% นะครับลด damage ulti นะ ก็ ซึ่งผมก็เป็นคน เรียกว่าไงดี เป็นคนเล่นให้พี่ทูนะครับ ไม่ใช่คนเล่นนะ เป็นประมาณว่าทำ quest ให้ไอ้พวกนี้ทำ quest กด real time นะครับผมนะ ก็ทีนี้ก็ตายหมดเลย ทะเลลึกต่อยทีเดียวหายหมดเลยนะครับผม ก็ค่อนข้างแรงนะ ต่อยแรงมากนะครับผม ก็ทำไมผมมันไม่ดังหรือแรงไงเนี่ย หรือช็อตเนี่ยผมขออภัยด้วยนะ พยายามปรับปรุงนะครับ ทะเลต่อยไปหนึ่งมัด1 ล้านนะครับคิงไปสวรรค์เลยนะครับผมฟุยุไคเกียร์ติดไป ชิโบคุรากินะ ไม่สะทกสะท้านเลยทะเลลึกต่อยอีกหนึ่งหมัดนะครับ เบม1 ล้านอีก ถึกนะ จากคอจากพัดเด็กถือว่าถึกมากนะครับ ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยบอกได้นะครับ ไม่ใช่ในดีนี้นะ ไอดีวิทูเนี่ยผมจะทำแค่เรียลไทม์นะครับ เพราะว่าพี่ทูแกก็ต้องลงช่องเขานะ ไม่งั้นมันจะเป็นการที่ผมเนี่ยไปแย่งคอนเทนต์นะครับ ซึ่งผมก็เล่นทั้ง2 ID นะ ทั้งตัว 484 โซนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแวะไปทำตัวนั้นตัวนี้บ้างตามเวลาตามอารมณ์นะครับ ตามอารมณ์ ตามความเหมาะสมว่าจะเจอทีมไหนหรือเปล่านะครับ ปึ้ม ดงดอกพิยงเตะมา 57,000นะแล้วก็ไล่เตะกับคืนมา 420,000 600,000นะครับ ไม่ขนาดมือนะเสียแล้วเขาตีปกติมาเขาก็ยอมแพ้เลยนะครับ ไปเราไปดูคนตัดไปมา อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นหน้าฟ้านะ เพื่อ buff damage ให้กับทะเลลึกนะครับ damage โบนัส 20% นะ แล้วก็เปิดก่อนอีกแล้วนะ เปิดก่อนถือว่าได้เปรียบนะสำหรับเซิร์ฟใหม่นะครับ ผู้จะไข่เกียร์เต็ดไป หมุน ชิโบคุราลากินะ 250,000นะครับ ทะเลลึกต่อยไป บัตรนี้อยู่ที่ปื้ม4.8 ล้านนะครับ จักรพรรดิเด็กกับสนิทตายเนี่ย ถือว่าแรงมากๆนะ ซึ่งคิงก็ได้เราก็ได้คิงพาส2มานะ จากคลิปพี่ทูนะครับ ก็ค่อนข้าง ดีมากเลยนะ ไปเราต่อยเบม 200,000 เองนะครับ เพราะว่าน้อยนะครับ ฟูบุกิไล่ติดต่อไป แล้วก็ไล่จาก passive คิงอีก ต่อยมาที่เท่าไหร่นะครับ ขอสัก1 ล้านได้ไหม ได้หรือไม่ 900,000ถือว่าดี คิงตายเลยนะครับผม เราก็ ซึ่งเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยใครไม่มีทะเลเนี่ยผมว่าพลาดนะครับ แต่ก็ควรมีทั้งทะเลแล้วก็ฟูบุกิด้วยนะครับฟูบุกิ UR นะครับ เป็นระเบิดแบบใหม่ที่แรงมากนะ เขาไม่มีวุฒิต่อยมา3.6 ล้านแต่ไม่ขนาอะไรเลยนะครับ ทางตีกลับไป 32,000นะ แล้วลนดวงคยง มา 9,000 ได้ 40,000 303,000 ลูกใครเกียร์เต็ดไป 140,000 ไป ชิบุโคราลกิ 13,000 นะครับติดโล่นะ เขาอันติพาสุดยอดมา เบม 190,000 นะ ซึ่งอันเนี้ย ผมมาพากแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนแรกจะกดในคอมนะแต่พอดีผมเล่นเกมอยู่ก็เลยไม่ได้กดเลยกดใน iPad เอานะครับ ฟื้นใครเกียร์เต็ดไปอ่ะขอกดยอมแพ้เลยนะครับผมไปเราไปเจอคู่ถัดไป นะครับ แล้วก็อันนี้อ๋อชื่ออะไรอ่านไม่ค่อยออกนะแต่ทีมเขาไม่ได้เมตานะครับ ไปแล้วก็ตีไปตามสูตรนะ ก็เดี๋ยวถ้าฟูกิมาเนี่ยก็จะเอามาแทนทัตสึมากินะครับ หรือไม่ก็แทนด้านฟ้านะสักตัวหนึ่งนะ ราชาใต้ดินเอ้ยราชาใต้ดินต่อยไป4,100,000นะครับตายตัวเอง <laughs> ปึ้ม ก็ buff damage ไป ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ กระโดดเขาสับเอากลับคืนมาไม่เป็นไรเราต่อยไป ต่อยคืนนะครับหมัดนี้อยู่ที่3,800,000โอ้โหตายหมดเลย ถือว่าแรงมากนะครับ ปึ๊บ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 ไป ต่อยไปทะเลลึกต่อยไปเปม3,800,000โอ้โหตัวเดียว แต่จักรพรรดิเด็ก UR ไม่เป็นไรเลยนะค่อนข้างหนามากๆนะครับ ไปคิงแล้วก็แลนตีไป ปึ๊บปึ๊บขี่แล้วแลนตีเหมือนเดิมไม่ใช่แลนตีแลนตีปกตินะ จักรพรรดิเด็กเปม 16,000 เองนะครับ จับเด็กขอกลับมา อยู่ที่ 290,000โอ้โหถือว่าแรงนะครับ คือใครเกเต็ดมา 15,000 ชิบุคุราลกิ นี่ 50,000แล้วก็จะทำการสตันไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงไป ฟูไคเกเต็ด ถือว่าจักรพรรดิเด็กถือว่าหนามากๆนะ ไปทะเลลึกต่อยหมัดนี้ไม่ปิดงานนะครับ ปึ๊บ 20,000 เองนะครับต่อย target เดียวมัน damage เป็นลดลงนะครับ คิง ไป buff ไปมาทะเลลึกต่อยหมัดนี้จบไหมปิดงานไหม โอ้ปิดงานเลยนะครับไปเราไปเจอคู่ถัดไปกันเลยนะครับว่าเราเจอทีมอะไรกัน นะอันนี้ ping อันนี้เน็ตช้าหน่อยนะครับ มาทีนี้เราเจอทีมแบบคอปู่เลยนะกับโบลอส SSR บวกนะครับ ซึ่งเอามากันทะเลลึกตายแต่จะกันได้หรือเปล่าเราไปดูกันนะแล้วก็เปิดไปก่อนเหมือนเดิมนะเนื่องจาก speed เราเนี่ย42เลยนะกับซอมบี้ หรือใครเกเต็ดไปโลแตกหมดนะครับ ชิโบคุราลกินะ 550,000ตายแค่หนึ่งดูดิหมัดนี้แรงไหมครับ ปึ๊บ 6,900,000 ไปหวันเลย ซอมบี้แมนก็ ulti ไป คิง คิงหมิงหมิงไป ปึ๊บ ปั๊บ buff เลือดมา ต่อย อันนี้ผมจัดทีมผิดนะเป้มปิดงานนะครับ ไอ้ผมเผลอไปใส่ผมลืมใส่เด็กมานะใส่โบลอสนะครับ750แล้วนะไปคนต่อไป เราเจอเลยนะครับ คนนี้เรามาเจอทีแบบ meta สุดๆเลยนะครับ meta แบบ meta จ่ายนะ เซิร์ฟ6635หรือเปล่านะครับ ไปซอมบี้แมนก็เปิดก่อนเหมือนเดิมนะคือเปิดก่อนได้เปรียบนะ แต่เขาไม่ใส่คอเด็กมานะเหมือนใส่เป็นเลือกเป็นคอโบลอสนะครับไม่รู้เลือกผิดหรือเปล่านะ แล้วก็ติไปนะครับ จากพัดเอ้ยไม่ใช่จากพัดราชาทะเลลึกเตะต่อยไป6 ล้านไปหมดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ ก็ buff ไปนะครับ ปึ๊บ ต่อยทะเลลึกต่อยหมัดนี้ป้าม500,000เบาๆนะครับ ทัตซูบุกิ ทัตซูบุกิไม่ใช่ทัตฟูบุกิพูดผิดนะก็ได้ติไป ทะเลลึกต่อยมันอีกรอบอีกหมัดหนึ่งขอ1 ล้านได้ไหม990,000ถือว่าแรงนะครับ ซอมบี้แมนเป้ม28,000เองนะ คิงอันติไป ปึ๊บ คิงแล้วก็อันติอยู่เลือดขาวรัวๆนะอยู่เลือดขาวอยู่เลือดม่วงนะ แต่เลือดม่วงข้างน้อย ทะเลลึกเขาต่อยมาหมัดนี้ที่เท่าไหร่ ปึ๊บ4.2 ล้าน ไม่ขนามือนะครับ กระบองเหล็กเขาเตะมา แล้วเตะกลับขึ้นไปนะผม ราชาใต้ดินเขาไปสวรรค์แล้วนะ ปึ๊บ เขาแพ้นะครับ ไปเราไปดูคู่ถัดไปกัน ซึ่งคนนี้ก็คือคนเดิมเลย เราดูกันว่าเขาจะแก้มือได้หรือเปล่านะซึ่งโซนิกแกเนี่ย speed พื้นฐานแกไวนะแต่ว่าแก buff ไวได้ไม่เท่าโซนิกนะเอ้ยไม่เท่าซอมบี้แมนนะครับ เขาเลยเปิดก่อนเหมือนเดิม รอบนี้แกใส่เป็นคอจักรพรรดิมาเลยนะ ไม่สิเขาก็ใส่จักรพรรดิอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> ขออภัยนะ ปึ๊บเป้ม ข้างแรงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแรงติไป แต่รอบนี้คือเราเอาเขาไม่ค่อยลงเลยนะ ไม่เป็นไรเราดูหมัดที่2นะ หมัดนี้แหละหมัดปิดชีวิตเป้ม2.1 ล้านไอ้2.2 ล้าน ซึ่งทะเลลึกเขาไปหวั่นเลยนะครับหมัดนี้ ปึ๊บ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 ไป เราก็ต่อยปึ๊บ ซึ่งก็ ชนะตายหมดเลยนะครับผม ก็จบแล้วนะครับ กับการเล่นเรียลไทม์เพียงเท่านี้ใครที่ผมอยากให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย เหมือนเดิมบอกมาได้นะครับอยากให้ผมไปทำเกมอะไรเนี่ยก็ลองบอกมาได้นะครับแต่หลักผมทำวันพันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับก็มาแค่รีวิวการเล่นเรียลไทม์ ID พี่ทูแค่นั้นเองนะครับผม
不愉快消えて。